โอเคครับก็ขอแสดงความยินดีกับพี่เดโชด้วยวันนี้นะครับเป็นเคสของอ่ารีไฟแนนซ์บ้าน
ครับผม
รวมหนี้ จังหวัดไหนนะพี่
นครศรีธรรมราช
ไกลมากเป็นเคสที่ไกลที่สุดที่ผมเคยทำนะ
อืมขอบคุณมากขอบคุณมาก
<laughs> ก็คือเราอยู่อยู่ที่สมุทรปราการเนาะครับครับยินดีครับพี่แต่จริงๆแล้วคือตัวพี่ทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
ครับ ประการใช่ครับ
ใช่แล้วอยู่ที่โซนที่ผมพอดูแลได้
พอดี
อ่าพอดีแต่ด้วยความที่บ้านบ้านเกิด
บ้านเกิดครับ
บ้านอยู่อยู่ที่นี่
นะฮะ
อ่าซื้อเอาบ้านเข้าจำนองอะไรอย่างนี้ไว้อ่าแล้วอยากจะรีไฟแนนซ์เปลี่ยนแบงก์
อ่า ใช่ครับ
แล้วติดปัญหาอะไรลองเล่าให้ฟังนิดนึง
ที่ปัญหาก็คือมีหนี้บัตรมีหนี้บัตรกับสินเชื่อเยอะก็ไม่ขอบอกจำนวนแล้วกันเนาะแต่ว่าเยอะเยอะมาก
<laughs> เอาออก
คือทำเองทำเองไม่ผ่านอ่ะ
เยอะมากอ่ะ อ่า
ก็เลย เห็นในรีวิวของคุณแม็กในเพจในเพจใน
ครับ
Facebook นี่แหละ
อืมอืมอืม
ก็ติดต่อลองดู
อืม
คุณแม็กเขาบอกว่าโอเคเขาไม่เคยเหมือนกันไกลๆแบบนี้เคสนี้ขอดัน
อืม อืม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 
กี่วันประมาณไม่กี่วันรู้เรื่อง
ฮะ
ยื่นได้สองด้วย
ได้สองด้วย
ได้สองได้สองธนาคารผ่านทั้งสองด้วย
<laughs> แต่พี่เองยังไง
มี
ไม่ผ่าน <laughs> อ่า
เลือกเลยผมผมเองไม่ผ่านคุณแม็กดันทีเดียวได้สองธนาคารผ่านสองด้วย
อ่า
อย่างนี้เลย
<laughs> คราวนี้ก็มาเลือกกันเนาะ
ให้ เลือกกันเลยให้ผมเลือกเลยพี่จะเอาแบงค์ไหนพี่เลือกเลย
อ่า อ่า อ่าอ่า
ได้ทั้งสองแบงค์
ใช่
อ่า นี่ก็แนะนำนะอ่าแบบความแตกต่างระหว่างดอกเบี้ยกับ ความคุ้มครองประกันภัยประกันชีวิตรายละเอียดปลีกย่อยอันนี้พี่เขาแนะนำ
อืม อืม
ผมเลยเลือกธนาคารหนึ่ง
อืมอืมอืมเขาบอกคุ้มกว่า
อืมอะไร ใช่ครับ
อย่างเรื่องดอกเบี้ยเรื่องอะไร
อ่าใช่พี่เขาก็ปรึกษาก็ได้ว่าเออระยะยาวเป็นยังไงระยะสั้นเป็นยังไงเงื่อนไขอ่าสมมติว่าอีกสามปีเราจะรีไฟแนนซ์อ่าจะทำยังไงอ่าใช่จะย้ายหรือจะต่อไปยังไง
อืม จะยังไง อ่าอ่าอ่า
อ่าปิดยังไงคือเทคนิคพี่เขาเก่งยอมรับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
ก็ ก็คือ ผมก็ขอบคุณด้วยเพราะว่าถ้าไม่ได้พี่เขาก็ก็ลำบากเหมือนกันนะพูดตรงๆ
อ่า อือหือเข้าใจเลย
ก็ลำบาก แต่ มันเหมือนกับว่าจังหวะประจวบเหมาะเสียงโทรศัพท์วันนั้นวันเดียวประจวบเหมาะในตอนเย็น
เออ แล้วแล้วอยู่ดีๆเอ่อพี่มาเห็นผมได้ยังไง
จริงๆ ก็มันเหมือนกับว่าตอนนั้นผมหาใช่ไหมหาหาธนาคาร
อืม อืม
แล้ว เพื่อนแนะนำว่าอ่ะก็ลองหาใน Facebook ดูดิแต่ก็อย่าไปเชื่อเยอะ
อ๋อ อ่ามิจฉาชีพเยอะ
เออใช่อย่าไปเชื่อเยอะ
อืม
ก็ลองติดต่อดูผมก็เห็นเห็นเปิดเข้าไปปั๊บเจอฮักบ้านก็เปิดเข้าไปดู
อืม อืม อืม
เห็นรีวิวรีวิวก็คือผมก็สังเกตนะว่าอ่ะจะมีพี่จะมีคุณแม็กกับน้องก็คือรีวิวตลอดคนเดิมตลอดคนเดิมตลอดอ่าแล้วก็มีผลงานแบบเดือนนึงแบบคือทุกคือบ่อยอะในแต่ละเดือนแต่ละวันแต่ละอาทิตย์อะ
อืม ครับ อ๋ออ่าอ่า อ่า ฮะ ฮะ
อ่าแล้วมีที่นู่นที่นี่
ฮะ
อ่าก็ลองโทรดู
ฮะ
โทรดูปั๊บอ่าสำนักงานใกล้บ้านด้วยเออใกล้บ้านด้วยใกล้บ้านด้วย
ไกลเลยคนนี้ <laughs> รู้เลย
คือในมุมของเรานะในมุมผมว่าอ่าโอเคอย่างน้อยเราไปเห็นหน้าร้านนะเออไปเห็นออฟฟิศ
ใจชื้นละอ่า ไปเลยนี่พี่เดโชมาละ
ไปเห็นตัว อ่าไปเห็นตัวไปเห็นตัวจริงเจอตัวจริงเจอกันคุยกันรายละเอียดอะไรประมาณนี้
<laughs> ฮะ มาที่ออฟฟิศเลย
เออไปที่ออฟฟิศ ครั้งแรกปั๊บยื่น สาม บอกอาทิตย์หนึ่งมั้งไม่ถึงอาทิตย์ธนาคารโทรมา
อืมอืม อืม
เดี๋ยว ประเมินเข้านะ
อืม
ตามทีเดียวสองธนาคารเลย
อืม
ซึ่ง มันเร็วแล้วก็แล้วก็
<laughs>
เข้าไปปั๊บ ผ่านพี่น่าจะผ่านอย่างนี้เออน้องเขาทีมงานอะทีมงานคุณแม็กบอก
อ่าอ่า ฮะ
ไม่น่ามีปัญหาผมว่าโอ้
คือถ้าเคสที่รับมาแล้วก็โอกาสผ่านเกินครึ่งแล้วกันแต่เราจะบอกว่าผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้
ใช่ อ่าต้องเผื่อก็ก็พยายามถามน้องอยู่นะอ่า
อ่า อ่าอ่าอ่า
ไอทีมงานคุณแม็กว่า
อ่า
ชัวร์ไหมพี่ชัวร์จริงไหม
อ่า อ่า
เขาก็เหมือนคุณแม็กบอกกันแหละไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่า
อ่า อ่า
หน้าพี่น่าจะได้เออ
เกินครึ่งอ่า
ผมก็บอกว่า อ่าดีเถอะ
<laughs> ผ่านนี้ได้
เออดีเถอะปั๊บเดียว confirm ทั้งสองธนาคารเลย
อืม
เยี่ยม
หลังจากทำเนี่ยอ่า ก่อนก่อนหน้าเนี่ยก็คือรายจ่ายต่อเดือนก็เยอะเยอะเลยแหละ
เยอะเยอะเลยเลย
เกินเงินเดือนเลยแหละ
เกินเงินเดือนด้วย
แบงค์แบงค์ที่พี่ไปทีแรกเขายังงงเลยนะว่านี่พี่หมุนเงิน
ใช่ครับ
ได้ยังไงอยู่ได้ไงโดยที่ไม่ติดบุโร
ใช่ครับ
เออ
เขาเขาเขาเจอรายจ่ายผมแต่ละเดือนปั๊บแล้วก็เทียบบูโรเขางงเลยว่าผมมาอย่างไงเนี่ย
เยอะมาก พี่เฉลยหน่อยว่าพี่พี่อยู่มาได้ไงโดยที่ไม่ติดบุโร็
ก ส่วนหนึ่งก็ต้องเขาเรียกว่าต้อง ต้องลำดับ
อ่า
ลำดับการจ่าย
อ่า
เอาตรงไหนไปตรงไหน
อ
เพื่อ๋อ่ะอะไรอะไรตรงไหนอะไรดอกเบี้ยแพงดอกเบี้ยน้อยเอาตรงนี้ไปจ่ายตรงนี้ก็คือเทคนิคการบริหารนิดนึง
อ อ่า อ่า อ๋อหมุน
คือผมผมทำงานประเภทนี้อยู่แล้วคือ
อ๋อ
บริหารคนบริหารเวลาการจัดลำดับความสำคัญ
ลำดับ อืม อืมอืมอืม
ก็เลยเอาลองมาใช้ก็แบกมาได้ประมาณสองสามปีเนาะ
โอ้โหถือว่าเก่งมากเพราะว่ามันมันไม่ติดบุโรโดยที่ยอดเกินเงินเดือนมาเยอะแบบ
ไม่ติด อืม ใช่เขา
เยอะมหาศาลเลยแหละบอกเลย
ใช่สองเท่าอืม
<laughs> ใช่
ซึ่งซึ่งเขาก็เขาก็งง
อ่า
แบงก์ก็บอกอุ๊ย ได้ไงเนี่ย
อ่าอยู่ได้ไงโดยไม่ติดบุโรอืม
บอก ใช่ ก็นี่แหละก็นิดนึงก็ข้อคิดก็ อย่าทำแล้วกันแบบผมแล้วกัน
<laughs> อันนี้อันนี้เรียกว่า ก็ก็ในเมื่อมันมันมันมาถึงจุดนี้เนาะแล้วจะทำไงไม่ให้ติดบุโรอย่างพี่ยังดีนะก็คือว่าเอาบัตรหนึ่งมาจากบัตรสองบัตรสามอะไรวนไปอย่างงี้ประมาณนี้เนาะ
<laughs> อืม ใช่ครับก็
แต่บางเจ้าอ่ะ
คือเราต้องเลือกทำด้วย
อืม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 
เลือกทำบัตรแล้วก็เลือกวงเงิน
อืม
เอาวงเงินไหนมาจ่ายวงไหนคือมันมันต้องคิดทุกอย่าง
อืม อืมอืมอืมใช่
ประมาณเออคือคำนวณทุกอย่าง
อืมของพี่ยังดีก็คือบางเคสเนี่ยก็คือเอาเงินนอกระบบเลยมาเพื่อจ่ายบัตรเครดิตดอกเบี้ยแพงมาก
อย่างนี้ อืม โอ้แพงมากสู้ไม่ได้
อือหืออันนั้นแน่นแน่นเยียดบางเคสนะ
อืมเงินเงินเยอะใช่
เคสนี้ก็โชคดีผ่านแล้วหลังจากทำนี่ เหลือหน่อยเดียวหมื่นกลางๆ
ใช่จากจากหกห้าไหมหกเท่าไหร่
ผ่อน หกหมื่นห้าต่อเดือน
หกหมื่นห้า เหลือเหลือหนึ่งห้า
หมื่นห้า <laughs> หายไปหลายเท่า
หนึ่งห้าแปด สี่
สี่เท่าเลย
สี่ห้าเท่าสี่เท่าโอ้
โอ้โหอันนี้ชีวิต
นี่
ดีขึ้นแล้ว
คนงานคนนี้ครับ
<laughs> สบายขึ้นแล้วคราวนี้เหลือเก็บเงินเดือนละ
สบาย ก็ มีเหลือเก็บด้วย
อืม
มีเหลือมีมีพูดง่ายๆมีมีเหลือในการใช้ชีวิตนิดหน่อย
อืมอืมอืม
อืมก็ ไม่ถึงครึ่ง
อืมอืมอืม
ของเงินเดือนก็โอเคอยู่
ใช่ก็คือเราใช้อ่ากู้ดอกเบี้ยถูกเนาะดอกเบี้ยบ้านเนี่ยถูกเอามาจ่ายพวก
อืม ใช่ อืมพวกแพงปิดดอก
บัตรต่างๆเนี่ยเออ
แพงมากผมเพิ่งรู้ผมผมเพิ่งไปศึกษาดูมันมันร้อยละเกือบร้อยละยี่สิบสี่ต่อปีซึ่งถือว่าสูงมาก
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
สูงมากสูงมาก
สูงมากครับ
ใช่ใช่
และแล้วก็
เมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่เอะ
เออ
เออ พอมาสักปีนี้
อ่า
สักปีที่ผ่านมาเริ่มไปศึกษา
อ่า
เฮ้ย ร้อยละสิบแปดสิบเก้าสิบห้ามันต่างกันยังไงทีนี้สูงสุด
อืม
maximum ของเขาร้อยยี่สิบสี่เออพอมาทีนี้มาศึกษามากดมาไปถามคนที่รู้
อืม อืม
เยอะมากเขาบอกว่าน้องๆดอกเบี้ยเงินกู้นอกระบบ
ถูกต้องพี่
ใช่ผมมีประมาณสามสี่ใบ
เครดิตดีครับเครดิตดี
เออ
<laughs> รายได้เยอะ
ได้ ผ่านแล้วแล้วก็ผ่านง่ายด้วยนะ
<laughs> อืม
เพราะอะไรเพราะว่าที่ผมเคยถามคือว่า
มันคงนี่แหละ
สองใบผ่านง่ายสองใบแล้วไม่ติดใบใบที่สามผมบอกว่าเครดิตดี
อืม อืม
มีสองใบแล้วมีมันจ่ายใบที่สามจะง่ายขึ้น
อืม อืม
อันนี้ที่ที่เคยถามนะ
ถูกต้องพี่ถูกต้อง
เออ คือเราเครดิตยิ่ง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 มีใบเยอะยิ่งเครดิตดียิ่งหลายใบถ้าแบบจ่ายตรงเนี่ยยิ่งง่ายเลยเพราะว่าเออคนนี้เครดิตดี
อ๋อ อืม อืม มากันเลยคราวนี้ทุกแบงค์มาให้เลยอืม
อืมอืม ใช่ ผมแม้กระทั่งโทรมาถามตามพวกนี้แบงค์โทรมาเข้าโทรศัพท์อะ
อืม
สนใจไหมทำบัตรเครดิตอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็เมื่อก่อนเคยหลวมตัวไปเป็นตัวหอนเป็นตัวหอนเป็นตัวหอนใช่ใช่
เป็นอุทาหรณ์เลย <laughs> เป็นอุทาหรณ์เลย <laughs> เป็นอุทาหรณ์ ก็มีเอาวะอย่าไปเยอะมากอ่าอ่า
ใช่ครับมันต้องมีนะเพราะเงินฉุกเฉินเพราะว่าผมเมื่อก่อนไม่เคยที่ทำบัตรเครดิตก็เพราะฉุกเฉินนั่นแหละ
ต้องมี ใช่ อืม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 
อืม มันมันมันต้องใช้แล้วใช้ได้เลยแต่
อืม
เราบอกเมื่อก่อนไม่ไม่รู้จักใช้ด้วยกัน
ไม่รู้จักใช้เออเออเออได้พี่ก็วันนี้ขอบคุณพี่ด้วยนะครับอืมโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับผม สวัสดีครับ